บ้างนะคะช่วงนี้ฝนตกหนักในหลายพื้นที่โดยเฉพาะที่บริเวณภาคเหนือนะคะทำให้ทางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบจังหวัดลำปางค่ะต้องมาฝากเตือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในภาคเหนือตอนนี้ให้ระมัดระวังน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะรวมไปถึงน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมใช้เส้นทางขับผ่านภูเขาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะเพราะว่าต้องเสี่ยงต่อการมีดินแล้วก็หินถล่มในเส้นทางที่ขับผ่านได้ค่ะอย่างที่ทราบกันดีในช่วงนี้ภาคเหนือนะคะต้องเผชิญกับปัญหาฝนตกหนักทำให้การสัญจรของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนต้องเสี่ยงอันตรายโดยเฉพาะภาวะน้ำท่วมถนนฉับพลันหรือว่าภาวะน้ำท่วมจากแหล่งน้ำมาเอ่อล้นบนพื้นผิวจราจรนี่แหละค่ะซึ่งผู้ขับขี่ก็
ค่ะ
ไม่ควรใช้ความเร็วมากนักตั้งอยู่ในความไม่ประมาทด้วยนะคะโดยนายคมสันสุวรรณอัมพาผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบลำปางเปิดเผยว่าระยะนี้หลายพื้นที่ในภาคเหนือมีความเสี่ยงเกิดภัยธรรมชาติต่างๆนะคะจึงฝากเตือนทุกจังหวัดทางภาคเหนือตอนบนให้ระวังภัยจากน้ำป่าไหลหลากน้ำเอ่อล้นดินโคลนถล่มรวมไปทั้งระวังเส้นทางเสี่ยงที่อาจจะมีดินหรือว่าหินร่วงหล่นลงมานะคะโดยเฉพาะเส้นทางสายเชียงใหม่ปายแม่เสรียงแล้วก็เชียงใหม่เชียงรายนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้ยังมีจุดเสี่ยงที่เป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติอีกกว่า สิบ แห่งด้วยนะคะ มีการเฝ้าระวังสถานที่ท่องเที่ยวที่เสี่ยงภัยทั้งน้ำตกต่างๆ จุดชมวิวบนยอดดอย ซึ่งหากฝนตกหนักแล้วก็มีความเสี่ยง จะต้องงดให้บริการไว้ก่อนค่ะ ใช้วิธีสังเกตปริมาณน้ำในลำห้วยและลำน้ำสาขาต่างๆ ที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นจากฝนตกหนักนะคะ โดยจากนี้ทุกสัปดาห์จะเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด คาดว่าปริมาณฝนจะมีมากตลอดเดือนกันยายนนี้ด้วยค่ะ
คำเตือนของหน่วยงานออกมาแล้วนะคะอยู่ที่ประชาชนทั่วไปแล้วละค่ะว่าจะสามารถนำคำเตือนนี้ไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์แล้วก็เพื่อความปลอดภัยกับตัวเองยังไงบ้างนะคะ
สำหรับรายการ